สวัสดีครับ พ้อกันอีกเช่นเคยกับพ่อใหญ่กานต์ สำหรับคลิปนี้พ่อใหญ่กานต์จะพาไปเที่ยวงานกาชาดจังหวัดอำนาจเจริญนะ ซึ่งจัดขึ้นประจำสู่ปีตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 10 ธันวา ปีนี้ก็เช่นเดียวกันพี่น้อง วันที่ 1 ถึงวันที่ 10 ธันวา ปี 2567 แต่ว่าต้องไปเที่ยวกลางคืนเด้อ มันจะมีไฟแสงสี มันสิงามเนาะครับเนาะ ถ้ากลางเว็นก็บ่เห็นไฟแสงสีล่ะ แต่ว่าเมื่อคืนนี่มันเป็นวันเสาร์ คนหลายหลายพี่น้อง นี่คนหลายหลายขนาดอะ หลายคัก นี่พ่อใหญ่กานต์พาไปเบิ่งบ้านรวงข้าวเนาะครับเนาะ ซึ่งเป็นนิทรรศการของจังหวัดอำนาจเจริญจะจัดขึ้นประจำสู่ปี จะมีนิทรรศการประจำอำเภอทุกอำเภอในจังหวัดอำนาจเจริญ อันนี้บ้านรวงข้าวพี่น้อง บ้านรวงข้าว ข้าวปี 2567 นี่ล่ะนะครับเนาะ เพิ่นจะคัดเอาแต่ละหมู่บ้าน แต่ละตำบล แต่ละอำเภอมาร่วมกันบัดนี้ นี่ขอความร่วมมือเนาะครับเนาะ เป็นพญานาค ไฟแสงสีพญานาค บ้านรวงข้าวนี่บ่แม่นว่าเฮ็ดได้ง่ายๆ เด้ <laughs> นี่ เห็นแบบนี้ เห็นความสวยงามแบบนี้เนาะครับเนาะ ทั้งแม่บ้าน ทั้งคณะกรรมการ ทั้งหลายผู้หลายคนพี่น้อง มาจัดสรรปันส่วนมาเฮ็ดบ้านรวงข้าวนี่ ใช้เวลาระยะเวลานี่เป็นเดือนๆ เด้นี่ ห้ามขึ้นเกิน ไม่เกิน 15 คน ใช้ระยะเวลาเป็นเดือนๆ เด้ กว่าจะได้เห็นรูปภาพ ได้เห็นชมแบบสวยงามแบบนี้เนาะครับเนาะ แต่ว่าเห็นหลายจังหวัดอยู่ที่เพิ่น เวลาเพิ่นมีงานกาชาดหรือว่างานประจำปีของจังหวัดนี่ เพิ่นก็จะมีบ้านรวงข้าวเนาะครับเนาะ นี่งาม เพิ่นก็มีการออกแบบออกมา แล้วก็ตกแต่งด้วยประดับด้วยไฟแสงสี ถ้าบ่มีไฟก็มืดตึบเนาะ <laughs> ก็ต้องมีไฟแสงสีเนี่ย ไฟวอร์ม ไฟราว ไฟแสงสีประดับเข้าไป ผู้ที่มาเยี่ยมชมก็ฮู้สึกว่าบ้านรวงข้าวนี่ได้อันดับ 1 น่ะ เพราะว่าคนนี่มาเข้ามาถ่ายรูปหลายหลาย หลายกว่าทุก อิหยังอะ ทุกอำเภอ ทุกนิทรรศการนั่นนะ ทุกจุดนั่นนะ ที่เพิ่นถือว่าเป็นแลนด์มาร์คของงานแล้ว ตัวนี้นะครับนะ บ้านรวงข้าวนี่ พ่อใหญ่กานต์ก็ โอ้ย มาเบิ่ง เห็นปีแรกนี่ พ่อใหญ่กานต์มาเที่ยวหลายปีแล้ว แต่ว่าเพิ่นก็มีทุกปีเด้ บ้านรวงข้าวเด้ ก็ถ่ายรูปซุปีคือกันนะครับเนาะ ถัดมาก็จะเป็นของอำเภอปทุมราชวงศาพี่น้องนี่ อำเภอปทุมราชวงศาเนาะครับนะ อันนี้เพิ่นก็ประดับประดาด้วยไฟแสงสีคือกัน นี่ปทุมราชวงศานี่ เจ้าปทุมราชวงศานี่ ประวัติก็มีเด้อพี่น้อง ข้างในจะเป็นประวัติ จะเป็นการก่อตั้งอำเภอปทุมราชวงศานี่มันเป็นมาจั่งใดนั่นนะ ความเป็นมา แต่ว่าพ่อใหญ่กานต์บ่ได้ไปถ่ายปลีกรายละเอียดข้างในเนาะครับนะ นี่เพิ่นก็จัดเพื่อด้วยความสวยงาม เป็นแลนด์มาร์ค เป็นที่ถ่ายรูป อันนี้ นี่คำขวัญประจำอำเภอปทุมราช พระปทุมราชเป็นศรี แหล่งมากมีภูผาสวย หลากหลายด้วยวัฒนธรรม อ่านบ่จบซ้ำอีกข้อหนึ่ง <laughs> เพราะว่าตอนแรกพ่อใหญ่กานต์พากย์แล้วเด้ พากย์ไอ้เว้าไปนำ ถ่ายไปนำ แต่ว่ามันมีเพลงพี่น้อง มันมีเวทีประกวดร้องเพลงอยู่ใกล้กัน บัดนี้เสียงเพลงมันเข้ามา มันติดลิขสิทธิ์แน่นอนล่ะ พ่อใหญ่กานต์ว่า ก็เลยได้ลบออกบัดนี้ ลบคลิป ลบเสียงออกเนาะครับเนาะ ต่อมาก็จะเป็นอำเภอลืออำนาจ อำเภอลืออำนาจเพิ่นก็ประดับประดาด้วย นี่ไปเบิ่งใกล้ๆ โตอีหยังบ่ฮู้ล่ะ โอ้ โตบักใหญ่หนึ่งเบิ่งติล่ะ เห็นแต่กะตาเนี่ย เดี๋ยวพาไปเบิ่งข้างใน นี่ ปทุมราชวงศานี่คนก็ถ่ายรูปหลายคือกันเด้เนี่ย คนเข้ามาถ่ายรูปหลายคือกันพี่น้องนี่ เห็นบ่ โอ้ย โตอีหยังพี่น้องนี่ คือโตใหญ่แท้นะ เบิ่งกะตานะ เอ้ย นี่ ก็ถือว่าเป็นจุดแลนด์มาร์คอีกจุดหนึ่งที่มาเที่ยวงาน และก็มาถ่ายจุดนี้นะครับเนาะ เห็นบ่ มาถ่ายเป็นรูปเป็นครอบครัว เป็นทีมงาน เป็นคณะทำงาน หรือว่าเป็นลูกเด็กเล็กแดงนะครับเนาะ ก็มาถ่ายรูปกัน เพื่อเป็นอนุสรณ์ เพื่อเป็นเก็บไว้ในความทรงจำว่าได้มาเที่ยวงานกาชาดฮักเมืองลือเนี่ยพี่น้อง แต่ก็งามคือกันเด้ งามคือกัน นี่ ก็ถือว่าตกแต่งโดยสวยงามละนะครับเนาะ ถ้าว่าแต่ละพื้นที่ แต่ละงาน แต่ละจุด แต่ละหม่องนี่ ที่เพิ่นเฮ็ดออกมาให้ชมให้เบิ่งเห็นสวยงามแบบนี้นี่ ใช้เวลาหลายเติบเด้พี่น้อง เป็นเดือนๆ เด้ เตรียมงานมาเนี่ย <laughs> เตรียมงานตั้งแต่เดือนพฤศจิกาพุ้นอะ โอ้ย เบิดเดือนน่ะ กว่าจะเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ กว่าจะแล้วเนาะครับเนาะ อันนี้ก็หนองสาของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ อันนี้ของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นี่พี่น้อง เอ้ย พาไปเบิ่งนี่ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็จะมีในส่วนของเรื่องการเพาะเลี้ยงเนาะครับเนาะ บ่ว่าจะเป็นเลี้ยงปลา ปลูกผัก ปลูกไม้ นี่เห็นบ่ เพิ่นเอามาชมผลหมากรากไม้ของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ รวมไปถึงวิถีชีวิตของชุมชนในส่วนของการเลี้ยงสัตว์นี่เห็นบ่ การเลี้ยงสัตว์ มีม้า มีแพะ มีวัว มีควายนั่นแหละ แล้วก็รวมไปถึงผลผลิตของทางการเกษตร ก็จะมีมันสำปะหลัง มีข้าวเนาะครับเนาะ อู้ เดี๋ยวพ่อใหญ่กานต์จะพาเบิ่งเด้อ มันสำปะหลังหัวส่ำ โอ้ ส่ำขา ส่ำขาพี่น้อง ต่อมาก็จะเป็นอำเภอพนาพี่น้อง อำเภอพนา อำเภอพนานี่ เพิ่นจะเป็น อำเภอพนานี่เป็นยักษ์บ่ฮะ บ่แม่น เป็นยักษ์หรือมันเป็น บ่แม่นยักษ์ เป็นราหู เพิ่นเฮ็ดแบบราหูอมจันทร์เนี่ยนะ ลูกชายน้อยพ่อใหญ่กานต์ก็บอกว่า โอ้ย ไปเบิ่งมัน ไปเบิ่งมันอีพ่อ มันหัวบักใหญ่หนึ่ง ว่าซั่นเพิ่นว่า <laughs> พ่อใหญ่กานต์บ่ทันได้ไปนะ <laughs> เพิ่นมาฟ้อง เพิ่นมาบอก เพิ่นไปเห็นมันปี มันหัวใหญ่นั่นน่ะ มัน 97 กิโลพุ้นเนี่ย หัวหนึ่งนั่น นี่เพิ่นว่า เพิ่นมาบอก อีพ่อไปเบิ่งเด้อ อีพ่อไปเบิ่งเด้อ ว่าซั่น นี่ครับ ซุ้มประตู เป็นราหูเด้นี่ เป็นราหูพี่น้อง ซุ้มประตูราหู นี่ ซุ้มประตูยักษ์ ซุ้มประตูลิง อำเภอพนา พนาก็ พนานี่เพิ่นมีสวนลิงอยู่เด้พี่น้อง พนานะ อำเภอพนาเนาะ ลิง ลิงใหญ่ นี่ เพิ่นก็ไปยืน ลูกชายน้อยเพิ่นก็ไปยืน <laughs> ให้ถ่ายรูปอยู่หั่นล่ะ เพิ่นก็ม่วนของเพิ่นพี่น้อง มารอบนี้เป็นครั้งที่ 2 แล้ว ในงานกาชาด มาเปิดงานตั้งแต่วันที่ 1 มื้อแรกนะ มาอยู่ พอมื้อนี้เป็นวันที่ 7 เนาะครับนะ ก็เลยพาเพิ่นมาอีกมื้อหนึ่ง เพิ่นสัญญาไว้ สัญญาไว้เนาะครับเนาะ เอามาเบิ่งอีกอำเภอนะ อำเภอเสนางนิคมนี่ เสนางคนิคมเพิ่นเอิ้น ข้าวจี่ใหญ่ เพิ่นว่าข้าวจี่ใหญ่ ข้าวจี่ใหญ่ไทยเสนาง ข้าวจี่เบิ่งเนี่ย โอ้ย ปั้นหนึ่งบันเละบันเล่น <laughs> ข้าวจี่ใหญ่ พอเข้าไปในงานก็จะมีในส่วนของการตกแต่งด้วยไฟประดับแสงสีคือกันพี่น้อง มีซุ้มให้ถ่ายรูป มีไฟประดับนะครับนะ งานกาชาดตอนนี้นี่ก็จะเป็น ส่วนมากก็จะเป็นไฟประดับเป็นหลักละ ในการตกแต่งให้มันเพื่อที่จะสร้างเสริมให้มันสวยงามเนาะครับนะ นี่แหละเมืองเสนางคนิคม มีหยังแน่น่ะนะ คำขวัญก็มีแต่ทุกอำเภอ แต่ละอำเภอก็จะมีคำขวัญประจำอำเภออยู่เนาะครับเนาะ พ่อใหญ่กานต์บ่ได้ไปถ่ายไว้ รวมไปถึงประวัติความเป็นมาการก่อตั้งอำเภอ ตั้งแต่ปีไหนปีไหนมาฮอดปีนี้นะครับนะ มาฮอดปี 2567 นี่นะครับ เอาแวะมาเบิ่งของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นี่ เพาะพันธุ์กล้าเมล็ดพันธุ์ข้าว เพิ่นก็มาเฮ็ดให้เบิ่งเนาะครับนะ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์เฮ็ดหยังก็งามเบิดล่ะ <laughs> พ่อใหญ่กานต์ว่า งามเบิดแหละเนาะครับเนาะ เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดถูกหลักถูกวิธี แล้วก็ถูกช่วงวันเวลานะ เพราะเพิ่นวิจัยมาแล้ว ประเมินมาแล้ว นี่ๆๆ มาเบิ่ง มาเบิ่งที่ลูกชายมาบอกตะกี้ว่า อีพ่อไปเบิ่งมัน อีพ่อไปเบิ่งมัน มันหัวใหญ่เนี่ย นี่ละ นี่ละเนี่ย มันหัวใหญ่ เพิ่นขุดมันสำปะหลังแต่ละอำเภอแต่ละพื้นที่ ไผมีหัวใหญ่ๆ นี่เอามาโชว์ เอามาประกวด นี่เอามาประกวดว่าไผจะได้รางวัลที่ 1 เนี่ย นี่พี่น้อง มันหัวใหญ่บ่เนี่ย โอ้ย แบบนี้น่าจะเป็นมันปีบ่ละเนาะ บางเทื่อนี่ 2 ปีบ่ละเฮ้อ แต่ว่ามันต้องเป็นโนนอีหลีเด้ ปลูกมันปีเนี่ย อันนี้รางวัลที่ 3 พี่น้อง อันนี้ได้ที่ 3 เนี่ย รางวัลที่ 3 เดี๋ยวพาไปเบิ่งรางวัลที่ 1 เด้อ รางวัลที่ 1 อยู่ทางนี้ นี่รางวัลที่ 1 พี่น้อง รางวัลที่ 1 นี่ รางวัลที่ 1 นี่ เห็นบ่ ของไผเนี่ย ของพ่อเทียนชัย พรหมลาย ตำบลโนนโพธิ์ อำเภอปทุมราชวงศา จังหวัดอำนาจเจริญเนี่ย เพิ่นปลูกมันปี เพิ่นได้รางวัลที่ 1 พี่น้องนี่ น้ำหนักทั้งหมดเอาไปชั่งแล้วได้ 97 กิโลนะ เห็นบ่ 97 กิโลกรัม หัวเดียวน่ะ <laughs> หัวเดียวได้ 97 กิโลกรัม โอ้ บ่ต้องปลูกหลายเลยพี่น้อง 97 กิโลกรัมนี่ ตกเป็นเงินจักบาท ถ้ากิโลละ 2 บาท 2 9 18 เอา 2 9 18 อ้าว ต้นละ 200 เอา หัวหนึ่งก็ 200 200 คิดไปเลย หัวหนึ่ง 200 ถ้ามันมีสัก 10 หัวนี่ ได้เป็นตันมันเลยเนาะ ได้เงิน 2,000 วะน่ะ ถ้ากิโลละ 2 บาทอะ ได้เป็นตันนั่นน่ะ นี่ อันนี้ข้าวพี่น้อง ข้าว เมล็ดพันธุ์ข้าวที่เพิ่น อันนี้ของตำบลกุดปลาดุกนี่ นายนเรศ สร้อยแก้ว หมู่ 12 ตำบลกุดปลาดุก อำเภอเมือง จังหวัดอำนาจเจริญ นี่เพิ่นก็เอามาประกวดเด้พี่น้องนี่ เมล็ดพันธุ์ข้าวที่เข้าร่วมกับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ เป็นเกษตรอำเภอ เกษตรจังหวัดนี่แหละนะครับเนาะ เพิ่นก็เอามาประกวดกันนำ แล้วก็เอามาเฮ็ดพันธุ์ข้าวปลูกนี่ ซุมนี้จะมาเฮ็ดพันธุ์ข้าวปลูก งามอยู่ เพิ่นต้องเบิ่ง หนึ่ง มีสารเคมีบ่ สอง มาเบิ่งว่าเมล็ดพันธุ์ เมล็ดข้าวมันใหญ่มันยาวบ่ ตามมาตรฐานบ่ ไปเบิ่งมหรสพกัน ก็ฝากลาไปส่ำนี้เนาะครับเนาะ หน้ามาพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ